รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมันะครับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับมาแล้วบอลลี่สกันแก้วประจันครับ
สวัสดีคร บ เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับ
พบกันเป็นประจำนะคะคุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้วันนี้วันเสาร์สุดสัปดาห์
วันนี้วันนี้วันเสาร์สุดสัปดาห์เรียกว่าเสาร์ท้ายสัปดาห์ไหม
ใช่แล้วปลายปลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่วันนี้วันนี้ก็ตกวันที่เอ่อ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเอาเงินเดือนออกไปแล้วนี่เมื่อวาน
<laughs> แหมหน้าตาชื่นใจเลย
<laughs> แต่ถ้า แต่ถ้าภาคเอกเอ่อภาคข้าราชการเนี่ยออกเมื่อวาน
อ่า
อ่าแต่ถ้าเป็น
บริษัทห้างร้านอะไรต่างๆอ่า
บริษัทห้างร้านจะออกวันที่ยี่สิบแปดก็ออกแล้วเหมือนกันเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดเป็นวันอาทิตย์เออ
ใช่คุณผู้ชมก็มีความสุขกันนะครับไม่ได้ออกไปไหนก็เปิดททบห้ากดหมายเลขห้าชมรายการดีๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องดูเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งของเรา
ช่วงนี้ต้อง play safe ตัวเอง
อืม
เนาะอ่ะมาดูข่าวดีๆกันดีกว่าข่าวดีๆข่าวเด็ดๆข่าวดังๆและข่าวที่น่าจับตา
นะ เยอะ ถูกต้องจับตามองนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแวดวงการลูกทุ่งมีเรื่องฮอตฮอตร้อนๆกันเยอะเลยแต่วันนี้เปิดเรื่องราวด้วยข่าวดีกันก่อน
ครับ
คุณจอยบียอนครับหลายๆคนที่ติดตาม
กิจกรรมดีมากอ่า
ไปเขาเรียกว่าไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดแต่ว่าไม่ได้ไปคนเดียวชวนเหล่าเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงวงการลูกทุ่งมาร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดกันเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็มีไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
อืม ครับผม
เออ
แล้วก็มีหลายท่านเลยนะพี่แตนราตรีวิทยวัฒน์นะครับต้องบอก
เอออันนี้อันนี้เขาเรียกสายดารา
สายดารา
อ่าสายดารา
ทั้งสายดาราทั้งสายบันเทิงด้วยมีพี่ยิ่งยงมีเจ๊ทิพย์อ่ามนทาทิพย์บัวงามภรรยาของพี่ยิ่งยงด้วยน้องเอ็มธนวัฒน์พระเอกหนุ่มสุดหล่อด้วยคุณเพ็ญนภามุกดามาศคุณแหวดศรีนครสวรรค์น้องสาวของคุณฮายอาภาพรนะครับมีโจโจ้โดมิแนนต์เยอะมากอ่ะ
อ๋อโจโจ้โดมิแนนนี่ขอพูดถึงหน่อยได้ไหม
อ่าเชิญเชิญเชิญเป็นไงฮะคนนี้
ที่เพลงเขาแต่ก่อนผมชอบมากยุคเก้าสิบ
อืม
ที่ อะอะไรเขาบอกให้ด่าทีอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ชอบ
<laughs> หลายเพลงที่โด่งดังนะครับ
อืม
คือต้องบอกว่าเชื้อเชิญคนในวงการบันเทิง แล้วก็วงการลูกทุ่งเนี่ยมาร่วมทำบุญในวันคล้ายวันเกิดกันนะครับ ร่วมแบ่งรักปันสุขในวันคล้ายวันเกิดกันที่นี่เลยครับ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก แล้วก็ที่ชมรมศูนย์เรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิการ โดยครอบครัวบางแคด้วย นี่สองที่
เห็นพี่เห็นพี่ป่ะเห็นไหมใส่ชุดสีดำเมื่อกี้ไง
อ่า ใช่แล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสีย
อ่า เพลงดังในยุค
ชื่อเสียงเขาลือกระช่อนเออ
คุณผู้ชมจำได้เปล่ายุค เก้าสิบ
ยุคเก้าศูนย์ตัวเขาใจตัวเขายังจำได้อยู่ไหม
ใช่ <laughs> เดี๋ยววันหลังต้องเชิญมาพี่โจโจ้แซวนิดนึง
ใช่
นะครับ เริ่มต้นที่แรกที่เขาไปกัน
นี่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 เขาเลย
นี่พี่โจโจ้โดมิแนนต์นะครับ แล้วก็คุณจอยและชาวคณะก็แล้วกันก็คือนำข้าวกล่องอ่านะครับ สิ่งของที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่นผ้าอ้อมนะครับ หรือว่าของจำเป็นต่างๆเนี่ยเอาไปให้กับครอบครัวของพี่ๆทหารผ่านศึก ดีเนาะ
อืมอยู่ตรงมาตรงนี้
ใช่ ใกล้ๆกับททบห้าของเราด้วย พอเลี้ยงเสร็จปั๊บก็ย้ายขบวนกันมาเลี้ยงขนมน้องๆนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิการโดยครอบครัวบางแค
เอ๊ะเขามีเหตุผลไหมเนี่ย
คืออยากจะแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองพอมีนั่นแหละ แล้วก็กระจายความสุข
แต่จริงๆอะคุณบอคุณจอยบียอนเนี่ยจะบอกว่าเขาฐานะดีมาก
ครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ฐานะดี
พี่ใหม่รู้จักเป็นงานส่วนตัวด้วย
รู้จัก
โดยพื้นฐานของแบบเป็นคนแบ่งปัน
เป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีแล้วเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วเป็นคนที่จิตสาธารณะเขาเรียกว่า
อ่า ใช่แล้ว
นางต้องเป็นแบบ สายสาธารณะเลย
คืออะไรที่เป็นการกุศลเนี่ยบอกพี่จอยบียอน
งานฟรีบอกเลย
บอกพี่จอยบียอนได้เลย นี่แหละนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายเข้าไปที่บ้านเยอ้ว เลี้ยงหมาจรจัดลำลูกกาคลองเก้าด้วย
คุณนี่เดินสายเลยนะ
เดินสายเลยอ่ะที่หนึ่งที่สองแล้วก็ปิดท้ายไปดูแลน้องหมาที่เป็นหมาจรจัดไร้บ้านด้วยนะครับ แล้วก็มอบสิ่งของมอบสมทบทุนเรื่องของการศึกษาต่างๆ อีกด้วยนะครับ ให้กับผู้ด้อยโอกาสด้วยเนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่ทางเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับวันคล้ายวันเกิดของพี่จอยบียอนด้วยนะครับนี่ทำบุญกันอย่างจุใจเลย
อืม
พูดถึงสายบุญอีกหนึ่งหนุ่มเห็นพี่ใหม่บอกว่าก็เคืองอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่บอกข่าวใช่ไหม
โอ้โหคนนี้นะครับอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึง
ไหนเล่าเล่าเล่าหน่อย
เจ้าของผลงานเพลงดัง
เพลงใดครับ
เขียดจะนาน้อยเขียดจะนาน้อยกระจ้อยลอยด้อยค่า
น่ารักมากน้องนายคมสัน
น้องน้องด้วยน้องนายคมสันเนี่ยด้วยตัวบุคลิกของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบว่าอัธยาศัยดี
อืม
เขาจะเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยนอบน้อมสัมมาคารวะ
แล้ว
มากๆมีวินัยการทำงานสูง
มีวินัยในการทำงานสูงมากนะ อ่า
คือแล้วเขาก็ไปทำ เวทีของเขาเองคือแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ไมค์ทองคำ
ครับ ครับ
เขาอยู่ไมค์ทองคำแล้วก็เที่ยวนี้พอมีเนี่ยเขาก็หมดสัญญาไป
อืม
พอหมดสัญญาไปเขาก็เลยมาทำเองพอเขามาทำเองเอ่อมาทำเองก็เลยไปทำเวทีทำรถแห่
อืม คือไม่หยุดในการพัฒนาตัวเองด้วยอ่ะ
ไม่หยุด
แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานทุกรูปแบบเลยแต่ล่าสุดครับมีข่าวมาให้ร่วมอนุโมทนาบุญ
ครับ
ทีมงานของเรา จัดพิธีบวชปกติคนทั่วไปเขาจะจัดกันยิ่งใหญ่แบบ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ให้รู้จักกันไปสามบ้านแปดบ้านนะว่าอย่างนั้นนะแต่นี่หนุ่มนายบวชแบบเงียบๆเนี่ยให้ดูคุณผู้ชมนิดนึงนะครับหลายคนที่ติดตามข่าวอยู่น้องนายคมสันครับหนึ่งในเขาบอกว่าเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะฮะ
น้อยใจอยู่นะ น้อยน้อยใจน้องอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรอ่ะ
ทำไมครับ
น้องเต้ยก็ไป
อ่า
แต่ทำไมเราไม่รู้ก่อนก่อนก่อนหน้าที่เขาจะไปเขาไปคอนเสิร์ต
ไม่บอกข่าว <laughs> เขาไป
เขามีคอนเสิร์ตของเขาที่เป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนกับอ่าม่วนอะไรของเขาสักอย่างอ่ะเออ
อ่า
เหมือนม่วนแคน
กับกับทีมทีมกลุ่มกลุ่มเขาใช่ไหม
<laughs> ในกลุ่มเขาเป็นกลุ่มอาสาสมัครของเขา
อ่า
แล้วก็ วันนี้ยังอยู่ในงานอยู่เลย
อืม
แต่สักประมาณสี่ทุ่มมั้งห้าทุ่มก็มีโพสต์ว่าขอลาอุปสมบทแต่ด้วยจังหวะนั้นน่ะเรายังไม่ได้เห็น
อืม
เรามาเห็นจนอีกทีสี่โมงเย็น
อืม นั่น
บวชไปแล้ว
บวชไปแล้ว
อืม
<laughs> คืออยากจะแบบว่าก็เงียบๆด้วยความสงบว่าอย่างนั้นเลยมีฉายาด้วยนะครับฉายาว่าสาโรหมายถึงนะผู้มีคุณเป็นสาระโดยกำหนดอุปสมบททั้งหมดเจ็ดวัน
เขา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 อ่าไอเนี่ยนะครับพี่บอล การบวชเป็นพระเขาเรียกว่าทายาทพระพุทธศาสนา
อืม
ก็จะถูกตัดขาดออกจากเขาเรียกว่าถูกตัดออกจากในโลกของพวกเราเนี่ย
อืม
ก็จะเปลี่ยนเป็นโลกของเป็นทายาทพระพุทธศาสนา
เป็นสายธรรมะเลย
เป็นผู้สืบต่อก็จะได้ชื่อใหม่
ครับ
ชื่อใหม่ที่ว่าชื่อ
สาโร
สาโร
อ่า
มีความหมายด้วย
มีความหมายด้วยคือสาโรหมายถึงผู้มีคุณเป็นสาระนั่นเองนี่ชื่อเพราะด้วยนะครับ
นี่ไง โอ้โหเออทำไมผมสงสัยนะการตั้งชื่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูบาอาจารย์ที่ตั้งตอนผมบวชก็จะมีนะ
ก็มีชื่อใช่ไหมฮะ
มีแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าชื่อก็จะมีความหมายดีมากๆ
<laughs> ใช่
เออ
นะครับก็เรียกว่าการบวชครั้งนี้น้องนายตั้งใจจะบวชทดแทนพระคุณของบิดามารดาแล้วก็ผู้มีพระคุณแล้วก็สืบต่อเรื่องราวของพระพุทธศาสนาด้วยนั่นเอง
นี่แหละถือว่าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรตอนนี้เราจะเรียกว่าน้องนายไม่ได้แล้วนะต้องเรียกว่าหลวงพี่
ต้องเรียกว่าพระนายหลวงพี่อ่ะ
หลวงพี่หรือพระอ่าพระนาย
อืม
<laughs> พระนายเหมือน เหมือน
<laughs>
เหมือนเรื่องละครเลยนะพระนายเออ
ละครเลย นะฮะก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆครับในเบรกแรกที่ทั้งงานทำบุญเอามาฝากกันแล้วก็เรื่องราวของการบวชเรียนของพระนายด้วย
ตอนนี้ก็ต้องไปสนับสนุนแกก็คือเข้าไปดูนะเพลงเขียดจนาน้อยใน
อืม
YouTube ก็มีแต่ที่สำคัญเห็นน้องฟิลเขาเอามาในรายการเขา
ใช่แล้ว อืมเพลงด้วย
อ่า
ล่าสุดนี่เห็นเพลงขึ้นชาร์ตในที่นครสวรรค์ก็ขึ้นใช่ไหมฮะ
ไปติดอยู่ที่นครสวรรค์ชัยนาทห้าจังหวัดโซนนั้นนะครับพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลก
อ่า อืม
ไปขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเขียดจนาน้อยว่าทำไมถึงขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งที่นั่น confirm มาจากสวพ
ใช่
เออสวพสวพ สวพเขาเรียกสถานีวิทยุเพื่อการพาณิชย์
ใช่ครับ
ที่ครอบคลุมหลายจังหวัดเลยเนี่ย เขา confirm มาว่าเออไปขึ้นชาร์ตที่นั่นเพราะว่าเพลงน้องไปติดอ๋อนี่ถือว่าเป็น
เพลงกำลังขึ้นชาร์ตเลย อืม
บวชแล้วก็ได้แต่สิ่งดีๆ
ใช่แล้ว
พูดแล้วขนลุก แต่เพลงเขาดีจริงๆนะไม่ใช่ว่าขนลุกเพราะหนาวนะแอร์เย็นไม่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากพิสูจน์ด้วยตัวคุณผู้ชมเองลองไป search YouTube ดูแล้วก็กดฟังดูเขียดจนาน้อย
มีอะไรนะที่มีรอยสักเยอะๆมาเล่นให้ด้วย
ศิลปินดัง
คนดังคนดังที่มีรอยสักเลยอ่ะเขาก็มาเล่นในมิวสิกวิดีโอเนี้ยเปรียบเหมือนว่าตัวเขาเป็นเขียดจนาน้อยๆตัวหนึ่งแต่เสียงน้องมีมนต์จริงๆสมแล้วล่ะที่มาจากไมค์ทองคำ
นี่นะครับก็พักกันแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยใครที่รอติดตามสักครู่เดียวครับ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
นิสิตเซรั่มเซรั่มเข้มข้นจากเกลือฮิมาลายันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำจบปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มิ้นใช้แล้วหน้านุ่มใส ใครๆก็ทัก
นิสิตกันแดดที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุจากเกลือฮิมาลายัน ป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดด มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกลดฝ้า สิว รอยจุดด่างดำ สไตล์ไหนก็ไม่กลัวแดด Shine with the sun
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็วใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะคุณต้องลองใช้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะนี่คุณได้ลองไอ้นี่ยังโกโก้ออนไมล์
ต้องบอกว่าดื่มเป็นประจำทุกวันครับเพื่อสุขภาพที่ดี
ใช่
มันสดชื่นนะ
โกโก้ออนไมล์เนี่ยพอกินแล้วมันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งสำหรับตัวผมเองนะ
รู้สึกยังไงครับ
มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า พอกินแล้วมันเหมือนร่างกายเราได้ได้ play safe ตัวเองอ่ะได้พักผ่อนแล้วก็เหมือนทำให้เราอยากนอนชอบนอนแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าๆมันไม่ไม่เพลีย
ไม่เพลียนี่แหละคือคุณสมบัติเด่นของโกโก้เลย
เออ โกโก้เขาเป็นอย่างนี้
เป็นโกโก้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นโกโก้ที่เข้มข้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากลองนะครับ search ได้เลยขอบคุณด้วยโกโก้ออนไมล์จากธรรมชาติสู่ชีวคุณ
นิสิตเซรั่มก็ไม่ธรรมดานะคุณ
ดียังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
นิสิตเซรั่มนี่ไง
หน้านุ่มดูใส
ห้าสิบกว่าแล้ว
โอ้ แต่ว่ายังสดใส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอบอกบอกบอกอายุปุ๊บเดี๋ยวเขาเรียกลุง
<laughs> โกรธตรงนี้เลย
<laughs> โกรธมาก
ขอบคุณด้วยนิสิตเซรั่มนะครับหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักด้วยสนับสนุนรายการเราฝากคุณผู้ชมไปอุดหนุนด้วยนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องราวของสุขภาพเรื่องของผิวหน้าศิลปินดารานักร้องหลายๆท่านตอนนี้โหมงานหนัก
อืม ใช่
ป่วยอะดิพี่ใหม่
ป่วยเป็นยังไงคือคือที่ที่ที่ตอนนี้ที่เขาโหมงานกันหนักนักร้องก็จะใช้เสียงไง
อืม ใช่
อืม
โหมงานทุกคืนเล่นคอนเสิร์ตทุกคืนล่าสุดครับไปส่องโซเชียลมีเดียน้องเบลนิพาดาครับโอ้โหหลายคนที่ติดตามข่าวอยู่แล้วบอกโอ้ยส่งกำลังใจกันด่วนๆเลยต้องบอกว่าดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างเร่งด่วนเลยนักร้องสาวเสียงปังเบลนิพาดาครับตอนนี้ต้องบอกว่าให้กำลังใจกันด่วนๆเลยเพราะว่ามีอาการเขาบอกเส้นเสียงอักเสบ
โอ้โหเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะแปลกไหมตอนเราตอนเราท่านผู้ชมครับตอนเราคอแห้ง
อืมก็ อืม
เป็นไงตอนเราคอแห้ง
มันจะ
พยายามจะกินน้ำมะนาวน้ำอุ่น
อ่าอุ่นไม่ดื่มน้ำเย็น
นู่นนี่นั่นนั่นโน่นนี่เป็นไง
ไม่ค่อยหาย
ไม่หาย
<laughs> แต่ว่าพอเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยเออเราก็กลับมาฟื้นฟูร่างกายได้ล่าสุดครับรอบนี้น้องเบลโพสต์โซเชียลเลยว่าคุณคุณอาจารย์แดดนะนะเขาโพสต์โซเชียลแบบนี้รอบนี้คงจะได้พักผ่อนกันแบบจริงๆจังๆสักทีนึงรักษาเส้นเสียงอักเสบแบบจริงจังนี่นะครับขอบคุณคุณหมอที่ให้ยาด้วยแล้วก็ช่วยรักษาเคสนี้สู้ๆนะครับนี่
แต่ความสวยไม่มีสางนะเห็นไหมคอเจ็บเจ็บคอเส้นเสียงเสียแต่หน้าเด้งหน้าเส้นหน้าสวยอ่ะคือเบลนิพาดาตอนนี้เขาก็ดังเนาะ
ไม่สั่งฮะ <laughs> แต่หน้ายังสวยอยู่ อืม โด่งดังมาก
ดังในในโซนภาคอีสานเนี่ยแล้วก็ไปทุกภาคแหละ
ครับ
แล้วเขาก็งานแน่นมากแล้วก็เพราะไอ้งานแน่นนี่แหละร้องทุกวัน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 
ใช่
เส้นเสียงก็ทรมานไงใช้เสียงเยอะแล้วแล้วน้องเบลเนี่ย
ใช่ พักผ่อนน้อยด้วย
น้องเบลเนี่ยเป็นคนเหมือนกับว่าทำให้เต็มเต็มที่
ใช่ครับ
จะอะไรแบบเต็มที่แล้วศิลปินอ่ะเหมือนเด็กรถตู้อ่ะ
อืมโตบนรถ
<laughs> วันๆอยู่แต่ <laughs> โตรถ
<laughs> ไปโตบนรถตู้ด้วยเพราะฉะนั้น
อยู่บนรถตู้
หายไวๆนะครับส่งกำลังใจให้กับน้องเบลนิพาดาด้วยหายป่วยไวๆจากทีมรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งนะครับ
ครับผม
นี่อ่ะปิดท้ายกันเบรกนี้หน่อยนึง
ปิดท้ายอีกแล้ว
นี่เสร็จรายการเสร็จรายการปุ๊บเราก็ไม่ได้ว่างไม่ได้เราว่าแต่น้อง
ปิดท้ายอีกแล้วพอพอพูดคำว่าปิดท้ายชาวบ้าน พี่น้องที่ดูอยู่ทางทางบ้านตอนนี้โดนคอมเมนต์เพียบเลย
อ่า ว่า
ทั้งโทรศัพท์มาที่เบอร์ศูนย์ สอง ห้า หก หกสี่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 
จบแล้วเหรอ
น้องเขาเขาไม่รู้ว่าเราเป็นพิธีกรในรายการนะเขาโทรมาแล้วเรารับสายเออน้องเนี่ยแค่โทรแค่เดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะกลับมา
<laughs> อ่า ครับ จบแล้ว
จบแล้วเออ
<laughs> ยังเมาไม่ได้ฉ่ำปอดเลย
เออยังยังยังดูไม่ฉ่ำปอดเลยเออ
เดี๋ยวไปดูต่อวันนี้เพราะว่าเสร็จรายการสดตรงนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะยกขบวนความสนุกไปที่จังหวัดสระบุรี
วันนั้นต้องกราบขออภัยครับวันนั้นให้ข้อมูลผิด
คุณน่ะบอกจังหวัดผิดคุณยังไงเล่าให้ฟังหน่อยคุณใหม่
ใช่เพราะว่าเมื่อวันนั้นเราบอกว่าเป็นพระพุทธบาทเป็นลพบุรีแต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นจังหวัดสระบุรีครับพระบาทจังหวัดสระบุรีตรงปั๊มน้ำมัน
ลพบุรี ใช่ปั๊ม วี ที Group เย็นนี้นะเย็นนี้เจอกันนะพี่น้องจ๋าเจอกัน
เจอเจอกันเจอกันเรื่องอะไร
เรื่องคอนเสิร์ตลูกทุ่งประเทศไทยวันนี้ครับหมอลำต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยระเบียบวาทศิลป์
ไม่ระดับต้นถ้าตอนนี้ผมขอยกให้เป็นอันเอ่อเป็นวง
อืม
อันดับหนึ่งเพราะอะไรหนึ่ง
number one เพราะอะไร
เวทีเนี่ยสูง เวทีเวทีสูงสามชั้นครับท่านผู้ชม
อืม
หนึ่ง สอง สามโอ้โหลงมาเป็น step แล้วแดนเซอร์หรือเขาเรียกหางเครื่องเนี่ยกว่าสี่ร้อยชีวิต
อลังการ
อลังการล้านแปด
อืม
ที่เราบอกแล้วถ้าใครอดหรือไม่มีโอกาสที่ได้ไปดูรอติดตามชมในวันหยุดนักขัตฤกษ์
ใช่แล้วครับ
ททบห้าของเราจะเอาภาพรายละเอียดเอามาให้ทุกท่านได้ดูกันแบบชิดติดหน้าจอเลย
อืม โอ้โฮ ล่าสุดนี่เราเพิ่งไปประถมบันเทิงศิลป์มา
ปฐมบันเทิงศิลป์ก็เล็กลงมาหน่อย
อา
อ่าว่า เวทีก็มีแดนเซอร์ประมาณสามร้อยอ่า
แต่อันนี้ระเบียบวาทะศิลป์เท่าไหร่นะฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย เย็นนี้เจอกันนะครับ หมอลำต่อกลอนทำนองขอนแก่น ห้าสิบเก้า ปี นี่คือประวัติอันยาวนานของระเบียบ
อาจารย์ดีมากนะอาจารย์พ่อวงอ่ะโอ้โหน่ารักมากผมผมไม่สงสัยเลยว่าเป็นวงอันดับหนึ่งได้ยังไง
อืม อืม
หนึ่งมีวิสัยทัศน์
อา
วิสัยวิสัยทัศน์ในการมองเกมมองการตลาดหรือมองหลายๆสิ่งมีวิสัยทัศน์เขาเรียก
อืม กว้างไกล
กว้างไกลความความคิดกว้างแต่ถ้าเกิดว่าผู้บริหารวงอ่ะความคิดแคบๆอ่ะมันก็สะท้อนไปทุกองค์กรแหละเออถ้ามีผู้บริหารเนี่ยถ้าความคิดแบบไม่กว้างแคบๆเละเทะหมด
อืม อืม ใช่
อืม
นะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าวันนี้ฮะมาเจอกันระเบียบวาทศิลป์นะครับ คณะหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยย้ำสถานที่อีกครั้งหนึ่ง ปตท วี ที Group ห้วยป่าหวาย อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี
ใครอยู่ใกล้เราบ้าง
อืม
พี่บอลไป
ไป
อ่าผมไป
คุณใหม่ไป
แล้วมีพิธีกรจากรายการมิดไนท์ไป
ใช่แล้ว น้องยศ
น้องฟิล
น้องฟิล
อ่าน้องฟิลน้องยศ
อ่า แล้วก็มีศิลปินรับเชิญอีกเพียบเลยใช่ไหมฮะ
ไป ศิลปินรับเชิญจะเป็น
ทรีวิทวันใช่ไหม
ทีวิตวันอ๋อสามหนุ่มทีวิตวันอะไรนะบอยแบนด์บ้านบ้านเออเออเอออย่างเงี้ย
อ่า <laughs> นี่เขากำลังซุ่มซ้อมกันอยู่นะครับ
ตอนนี้แรงมากตอนนี้ยอมรับว่ามาแรงเท่าๆกับโดนัทยังมีรู
กระแสแรงมากวันนี้ไปโชว์สด
เป็นคู่แข่งขับเคลื่อนกันแต่ว่าไปคนละทิศทาง
อ่า
อันนั้น โดนัทยังมีรูเขาอยู่แกรมมี่
ถูกต้อง
ของพี่ก๊อตอัจจกพันธ์ดูอันนี้พี่ไกรสอนพี่ไกรสอนดีเจดังจาก เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยจากทีมของพี่ช้างเป็นทีม
เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย
พี อาร์ ให้
อืม
ตุ้มฟ้อมฝึกกันเพื่อจะให้ไปแสดงสดค่าย วี หก
ใช่แล้ว
เท่านั้นยังไม่พอนะ
มีใครอีกครับ
มีเรไล
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
อ่า
แต่ก่อนคนชอบเรียกเลไลไหทองคำไม่รู้ไหทองคำยังไงแต่คราวนี้ไลฟ์สดแน่ๆเออ่
นี น่ารักสุดเซ็กซี่ด้วย ไปเจอกัน
และ ยังไม่จบ
มีใครอีกครับ
มีสุดยอดผู้จัดดัง
ว้าว คนนี้ห้าม ห้ามกระพริบตาเลย ใครครับคนนี้
น้องแคทอาทิตยา
นี
แล้วรวมไปท้อ่งในติตี้
เต้าตี้
น้องเต้าตี้เต้าตี้เนี่ยเป็นเด็กเด็กเขาเรียกว่าเด็กเส้นก็ได้เนาะเออเด็กเส้นแต่ว่ากลับไปกลับมาแบบร้องดีเสียงดีดัง
กลายเป็นแบบประสบความสำเร็จ
โป๊ะมากแล้วไปที่ไหนคนร้องขออ่ะคุณบอล
นะเต้าตี้ธีรชัย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่จะมาขึ้นวันนี้รอติดตามกันนะครับอ้าวเราพักกันแป๊บนึงเนาะ
ครับแล้วเดี๋ยวมาเจอศิลปินวันนี้แล้วทุกคนจะชอบ
เดี๋ยวช่วงหน้า
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
นิสิตเซรั่ม เซรั่มเข้มข้นจากเกลือฮิมาลายันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ จบปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มิ้นใช้แล้วหน้านุ่มใส ใครๆก็ทัก
นิสิตกันแดดที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุจากเกลือฮิมาลายัน ป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดด มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกลดฝ้า สิว รอยจุดด่างดำ สไตล์ไหนก็ไม่กลัวแดด Shine with the sun
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
ถ้ายังบ่โสดอย่าฟ้าวกระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด ง่าย ป้าเมียมาเลย จังคบกันแบบสบาย กล้าบ่ละนอนออายถ้าอายมีใจ ให้อายป้าเมียมา โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาด บ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพัญญาเล่นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไปนาเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสีฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่น้อสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมาโลดเด้อ อาย
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย ชอบอะชอบชอบชอบคำเนี้ยอะไรนะ
สดใสสดใส ป๋าเมียเหรอ
ค่ะ
ป๋าเมียมันคืออะไรอ่ะเอ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไรครับ
<chuckles>
อ
ป๋าเมียก็เหมือนกับว่าแบบก็เลิกกับเมียมาเลยสิคะอะไรประมาณเนี้
โอ้
เอออ่ะแนะนำตัวหน่อย
ยค่ะ
ย
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแคริยาค่ะ จากค่ายกีตาร์เรคคอร์ดค่ะ <chuckles>
นี่กำลังมาแรงเลยนะพี่ใหม่ตอนนี้
ค่ะ
ก็ก็
กระแสติดชาร์ต
ก็ ก็จะไม่ได้ยังไงอะก็ป๋าเมียมาเลย <laughs> ใคร
อืม เลิกมาเลย <laughs> มา เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เลยแบบเอ๊ะแบบบางคนนะเอาดราม่าแบบเอ๊ะให้เลิกกับเมียมาเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงกับกระแสที่มันเกิด
ใช่ค่ะ
แต่ตอนแรกเราฟังนะพี่
ขึ้นครับ อ๋อ
ค่ะ
เราฟังนะเหมือนกับพาเมียมาด้วย
เออไม่ใช่นะ
ใช่ไหมใช่ไหมเอาเอายังไงให้
คือ
เป็นยังไง
แก้ไขเลยแก้
ประมาณว่า
ยังไงกระแสที่เกิดขึ้น
ข่าวเลยแก้แก้ข่าวเลย
แบบว่าเพลงมันก็จะออกเป็นประมาณว่าแบบเออถ้าเกิดคุณแบบมีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบ
เออ
อืม
คุณชอบจริงคุณก็ป๋าเมียมาเลยสิอะไรอย่างเงี้ย
เลิกกับเมียไปเลยสิ
ใช่ค่ะประมาณ
เออ
เออ
นี้ค่ะ <chuckles>
นี
ใช่ไหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใครใครใครแต่งให้
ครับ
เป็นอาจารย์พลมนชัยค่ะแต่งให้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์เทคคอนสารค่ะ
อืม
อ่า
อืมติดต่องานได้ยังไงอ่ะ
ยังไงบ้างช่องทางเลยครับ
ติดต่องานได้ช่องทางค่ายกีตาร์เรคคอร์ดเลยนะคะเพจค่ายกีตาร์เรคคอร์ดนะคะหรือว่าในห้างเทคคอนสารได้เลยค่ะ
อืม อื
โอเค
ม
อ่ะใครที่กำลังติดตามอยู่นะครับ บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าวันนี้เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งของเรานะครับ ต้องขอบคุณเป็นพิเศษเลยสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ
อืม
Hilux Revo จี อาร์ Sport My Race Your Ultimate Ambition แล้วก็ GoGo On My จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณนะครับ
ขอบคุณด้วยค่ายเพลงดังแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยนะที่มาในรายการนี่เป็นของที่ระลึกจากช่องห้า
เออ อืม
มีน้องสัปดาห์ที่แล้วเอาไปแกะเออ
น้องใบปอรัตยา
น้องใบปอเอาไปแกะเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยว
คนดูเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
คนเอาไปดูคนดูในไลฟ์อ่ะ
หนูต้องเอาไปแกะแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะ
เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเอ
ได้ค่ะ
อ ลองดูแล้วจะรู้แล้วจะประทับใจครับเป็นของที่ระลึกจากททบ
อ่ะ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ห้าครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนิสิตเซรั่มหน้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นุ่มดูใสใครๆก็ทักด้วยค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจด้วยนะครับ
ครับขอบคุณ
ชุดพิธีกรครับ
ชุดสวยๆชุดน่ารักน่ารักจากจ่อย
จอยสตูดิโอของเรา
จ่อยสตูดิโอรวมไปถึงนิสิตเซรั่มหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักครับแต่
ใครๆก็ทักนะครับขอบคุณแขกด้วยนะ
ขอบคุณค่ายเพลง
กีตาร์เรคคอร์ดค่ะ
อ่า
นี่แล้วก็น้องแคทด้วยนะครับขอบพระคุณนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
มากๆแล้วติดต่องานน้องนะได้เลย
นี่นะครับอ่ะเวลาหมดแล้วครับวันนี้มามอบความสุขกันประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมาเจอเจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับวันนี้เราทั้งสามคนพร้อมทีมเมาส์ข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ